ครับพี่น้องที่รักยิ่งในองค์พระเยซูคริสต์ขอต้อนรับพี่น้องเข้าสู่รายการพลังแห่งพระวจนะ พี่น้องครับพระวจนะมีความสำคัญเป็นอย่างยิ่งสำหรับชีวิตของการเป็นคริสเตียนที่จะทำให้เรามีแรงใจต่อสู้เอาชนะอุปสรรคปัญหาต่างๆที่อยู่ในโลกนี้พระวจนะของพระเจ้าบอกว่าไม่ตายทรงพลานุภาพหมายความว่าพระวจนะของพระเจ้ามีอำนาจสามารถที่จะพลิกเปลี่ยนสถานการณ์ต่างๆให้กับเราทั้งหลายได้และพระวจนะของพระเจ้ายังเป็นคำสัญญาด้วยหากพี่น้องกำลังเผชิญกับปัญหาอย่าลืมนะครับว่าเรามีคำสัญญาของพระเจ้าที่มีต่อชีวิตของเราวันนี้หัวข้อที่ผมอยากจะมีการแบ่งปันพระวจนะกับพี่น้องมีชื่อเรื่องว่าวางใจในพระเจ้าไม่ว่าจะมีอะไรเกิดขึ้น พี่น้องที่อยู่ทางบ้านครับวางใจในพระเจ้าไม่ว่าจะมีอะไรเกิดขึ้นอยู่ในเยเรมีย์บทที่สิบเจ็ดข้อเจ็ดถึงแปดได้กล่าวเอาไว้ดังนี้ว่า คนที่วางใจในพระเจ้าย่อมได้รับพระพร คือผู้ที่ความวางใจของเขาอยู่ในพระเจ้าเขาเป็นเหมือนต้นไม้ที่ปลูกไว้ริมน้ำซึ่งหยั่งรากของมันออกไปข้างลำน้ำ เมื่อแดดส่องมาถึงก็ไม่กลัวเพราะใบของมันยังเขียวอยู่เสมอและไม่กระวนกระวายในปีที่แห้งแล้งเพราะมันไม่หยุดที่จะออกผล พี่น้องครับตราบใดที่เรายังคงวางใจพระเจ้าอยู่ เราคือผู้นั้นที่จะได้รับพระพรประโยชน์จะเป็นของเราเมื่อเราวางใจพระเจ้าพระวจนะกล่าวว่าคนที่วางใจในพระเจ้าย่อมได้รับพระพร พี่น้องย่อมได้รับพระพรถ้าพี่น้องวางใจพระเจ้า และพระวจนะได้เปรียบเทียบว่าคนที่วางใจพระเจ้าเป็นเหมือนต้นไม้ต้นนั้น ที่ปลูกไว้ริมธารน้ำซึ่งหยั่งรากของมันไปข้างลำธารน้ำเมื่อแดดส่องมามันก็ไม่กลัวพี่น้องครับคนที่วางใจพระเจ้าคือต้นไม้ต้นนั้นซึ่งหยั่งรากของมันไปข้างลำธารน้ำไม่ว่าจะมีสถานการณ์อะไรก็ตามเกิดขึ้นบนโลกนี้ชีวิตคนที่วางใจพระเจ้าจะไม่กลัวพี่น้องครับต้นไม้ที่หยั่งรากไปข้างลำธารน้ำแดดส่องมาจะไม่กลัวเช่นเช่นเดียวกันคนที่วางใจพระเจ้าอะไรเกิดขึ้นเขาจะไม่กลัว ทำไมจึงไม่กลัวครับเพราะว่าพระเจ้าจะทรงดูแลชีวิตของเขาและพระวจนะพูดต่อว่าใบของมันยังเขียวอยู่เสมอและไม่กระวนกระวายในปีที่แห้งแล้งเพราะมันไม่หยุดที่จะออกผล พี่น้องครับตราบใดที่เรายังคงวางใจพระเจ้าเราคือต้นไม้ต้นนั้นชีวิตเราจะไม่หยุดที่จะออกผล พี่น้องชีวิตของคนที่วางใจพระเจ้าจะไม่หยุดที่จะออกผลดังนั้นการวางใจพระเจ้าจึงมีความสำคัญสำหรับชีวิตของเราพี่น้องครับไม่ว่าสถานการณ์จะเป็นอย่างไรให้พี่น้องตัดสินใจที่จะวางใจพระเจ้าเพราะคนที่วางใจพระเจ้าย่อมได้รับพระพรคนที่วางใจพระเจ้าชีวิตของเขาจะไม่หยุดที่จะออกผลประโยชน์จะเป็นของชีวิตของพี่น้องในพระวจนะในสดุดีหกสิบสองข้อที่แปด สดุดีหกสิบสองข้อที่แปดได้กล่าวเอาไว้ดังนี้ว่าประชาชนเอ๋ยจงวางใจในพระองค์ตลอดเวลา จงระบายความในใจของท่านต่อพระองค์พระเจ้าทรงเป็นที่ลี้ภัยของเรา พระเจ้ากำลังพูดกับคนอิสราเอลและพูดกับพี่น้องด้วยที่เป็นลูกของพระองค์บอกว่าจงวางใจในพระองค์ตลอดเวลาพี่น้องที่รักยิ่งพระเจ้าของเราวางใจได้ตลอดเวลาวันนี้วางใจได้พรุ่งนี้ก็วางใจได้ เดือนหน้าก็วางใจได้ปีต่อไปก็วางใจได้พระวจนะใช้คำว่าวางใจตลอดเวลาวันนี้พี่น้องกำลังเผชิญปัญหาสิ่งใดอย่าเก็บสิ่งต่างๆเอาไว้ในใจพระวจนะบอกว่าจงระบายความในใจของเราต่อพระเจ้าถ้าวันนี้เราทำงานมีปัญหามีสิ่งติดขัดระบายสิ่งนั้นต่อพระเจ้าไว้วางใจพระเจ้าเชื่อว่าปัญหานั้นจะมีทางออกพี่น้องที่รักครับจงวางใจพระเจ้าตลอดเวลาพระเจ้าของเราวางใจได้เสมอไม่ว่าจะมีอะไรเกิดขึ้นบนโลกนี้พระเจ้าของเราวางใจได้ตลอดเวลา ในพระวจนะสดุดีบทที่หนึ่งร้อยสิบห้าข้อที่เก้าก็กล่าวเอาไว้เช่นเดียวกันบอกว่าอิสราเอลเอ๋ย จงวางใจในพระเจ้าเถิด อิสราเอลเอ๋ยจงวางใจในพระเจ้าเถิด พระองค์ทรงเป็นความอุปถัมภ์ และเป็นโล่ของเขาทั้งหลาย พระเจ้าอยากให้เราวางใจพระองค์พระองค์อยากให้คนอิสราเอลวางใจในพระองค์นั้นผู้เขียนจึงกล่าวถ้อยคำนี้เอาไว้ว่าอิสราเอลเอ๋ยจงวางใจในพระเจ้าเถิดวันนี้เราคือลูกพระเจ้าพระองค์อยากให้เราวางใจในพระเจ้าที่เป็นพ่อก็คือพระบิดาของเราจงวางใจในพระเจ้าเถิด พระองค์เป็นความอุปถัมภ์พี่น้องครับการวางใจพระเจ้าเริ่มต้นจากเรารู้จักพระเจ้าว่าพระองค์เป็นผู้ใดถ้าเรารู้จักว่าพระเจ้าของเราเป็นความอุปถัมภ์เป็นผู้ที่จะค้ำจุนเราดูแลเราเราจะวางใจพระองค์ถ้าเรารู้จักว่าพระเจ้าเราเป็นโล่พระองค์จะปกป้องเราแม้ในโลกนี้ที่เต็มไปด้วยภัยอันตรายเราก็จะมีความสุขใจเราจะวางใจพระองค์ว่าพระองค์จะเป็นโล่และปกป้องชีวิตของเราไม่ว่าเราจะออกไปทำงานพระองค์จะเป็นโล่คอยปกป้องเราไม่ว่าเราจะออกไปรับใช้พระเจ้าพระองค์จะเป็นโล่ที่คอยปกป้องเราในพระวจนะอีกข้อหนึ่งก็กล่าวเอาไว้เช่นเดียวกัน ในสดุดีหนึ่งร้อยสิบเก้าข้อที่สี่สิบสอง สดุดีหนึ่งร้อยสิบเก้าข้อสี่สิบสองกล่าวเอาไว้ดังนี้ว่าแล้วข้าพระองค์จะมีคำตอบแก่ผู้ที่เยาะเย้ยข้าพระองค์ พี่น้องครับแล้วข้าพระองค์จะมีคำตอบแก่ผู้ที่เยาะเย้ยข้าพระองค์ เพราะข้าพระองค์วางใจในพระวจนะของพระองค์ การวางใจในพระวจนะเท่ากับวางใจพระเจ้าพระวจนะเป็นคำพูดของพระเจ้าพระวจนะเป็นถ้อยคำของพระเจ้าเมื่อพระองค์ตรัสสิ่งใดก็ตามเมื่อเราเชื่อเราวางใจพระองค์จะรับผิดชอบชีวิตของเรา พี่น้องครับเราจะมีคำตอบให้กับคนที่เยาะเย้ยพระองค์แน่นอนเวลาเราเดินไปกับพระเจ้าอาจจะมีคนไม่เข้าใจเราอาจจะมีคนพูดจาถากถางดูหมิ่นเยาะเย้ยพระเจ้าที่เราเชื่อว่าเดินตามพระเจ้าจะเอาอะไรกินเดินตามพระเจ้าจะมีอนาคตได้อย่างไรพี่น้องที่รักครับพระเจ้าบอกว่าพระองค์จะให้คำตอบแก่เราพระองค์จะอวยพรเราพระองค์สัญญาว่าเมื่อเราเดินตามพระองค์พระองค์จะเพิ่มเติมสิ่งทั้งปวงเข้ามาเมื่อเราเดินตามพระองค์พระองค์จะปกป้องเราเราจะมีคำตอบให้กับคนที่เยาะเย้ยเรา พี่น้องครับเราจะมีคำตอบให้กับคนที่ดูหมิ่นเราคำตอบก็คือว่าพระเจ้าจะเพิ่มเติมสิ่งทั้งปวงเข้ามาเมื่อเราเดินตามพระองค์คำตอบก็คือว่าเมื่อเราเดินตามพระองค์ชีวิตเราจะปลอดภัยท้ายสุดนี้ขอให้พี่น้องทุกคนมีกำลังขึ้นในพระเจ้าและมีเรี่ยวแรงขึ้นที่จะก้าวเดินไปกับพระองค์ได้อย่างมีชัยชนะพี่น้องที่รักครับขอพระเจ้าอวยพรทุกคนนะครับให้เรามีโอกาสได้ร่วมใจกันอธิษฐานด้วยกันพระบิดาในสวรรค์เราขอบคุณพระองค์สำหรับพระวจนะ ที่เป็นถ้อยคำของพระองค์พระวจนะของพระองค์วางใจได้เสมอขอให้พี่น้องของลูกทุกคนวางใจในพระเจ้าและเมื่อเขาวางใจเขาจะเป็นผู้นั้นที่ได้รับพระพรเสมอขอพระเจ้าอวยพรครับ